ก่อน มายับมาใกล้ๆนะ
เอา
สาธุ สาธุ
มื้ออื่นต้องเอาบุญใหญ่ทำบุญตักบาตรเด้อ
สาธุ
ได้ที่พักแล้วบ่
สาธุ
คือจังคุณแม่อิหยังก็ให้แม่มาเปิดกาแฟแม่แม่นบ่ โอ้ บ่กาแฟเหล้ากาแฟเหล้า
สาธุ สาธุสาธุ
โอ้คุณเมซี่เพิ่นมาจากเมืองลาวเพิ่นเด้อเบิ่งแยงเด้อเมซี่เฮาเด้อ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณพระภาวนาสุตตาภิรัตน์
มาแต่ไกลกันหน่อย
หลวงพ่อเจ้าคุณชอบเพิ่นว่าใหุ้มาเปิดโรงท่าน
สาธ
ผมวัดจิตจะโสภาเล่ามาซั่นเนาะ
สาธุ
กาแฟเราโอ้เจ้าคณะตำบลพะนองมันก็มาฮอดบ่
สาธ
จันุเพ่ง มื้ออื่นเช้าเนาะ ได้ที่แล้วบ่ เอา
สาธุ
มื้ออื่นเช้าเด้อครูบาอาจารย์ญาติโยมก็ บ่ต้องส่งกาแฟเด้อ มาทางด้านหน้าโบสถ์เลยเด้อเพิ่นมีโรงทานกาแฟ
ไหวเอาไหวเอาไหวเอา
จากเมืองลาวก็มีจากเมืองไทยก็มี อาจารย์มหาวิรัต
ใจก็
ประเรียนธรรมเก่าประโยค
บ่
คุณแม่นุชนาถ
สาธุสาธุสาธุ เอาแซ่บๆเลยเด้อ
คุณโยมนุชนาถคันตุลาผ่องคณะ
เอา
เพิ่นก็มาเปิด โรงทานกาแฟ เพราะฉะนั้นยามมื้อเช้าก็ย่างมาหน้าโบสถ์โลดเด้อ
เป็นมาจากเมืองลาว เอา
เตรียมใส่บาตรเริ่มพิธี6 โมงเช้าเด้อ6 โมงเช้านี่ห้อมกันโลดเด้อ
เอา
เพื่อบ่ให้มันสวย
สุขกายสุขใจเด้อ
เพราะยามนี่มัน สวยไว้เนาะ เอาขอพักกัน
โอ้
ข่าวสารการบุญไปเพียงเท่านี้อยู่ดีมีแห้ง
เอามาใกล้ๆมันก็ได้ตัว
นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสน
สาธุ
แบมือไปให้ได้เกี่ยวมณีโสด
เอา
อยู่ดีมีแห้งมั่นขวัญยืนขวัญยืนุ
สาธ
ทุกท่านทุกคนเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์คือมรรคผลพระนิพพานโดยเร็วพลันโดยกันจงทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ นิพพานะปัจจโยโหตุ พี่น้องบัดหาดแพงกันทางในมันแน่นกับมอบให้เบิดศาลานี่ละเด้อ
เอา เขามาเอาเขามาใกล้ๆโลดมา
แม่นนิดเด้อ พี่แม่นเบิดละทางหน้านี่มอบให้เบิดกันทางในมัน
สาธุ
เจ้าคุณวัดผิดส่งมา
แน่นมันฮ้อนก็ออกมานอนพี่ละทางหน้าพี่ละ
โอ้สาธุสาธุแม่อ่อยนี่ตัว
มอบให้เบิดศาลา
นี่
ผู้ใดมากลางค่ำกลางคืนบ่มีหม่องพักก็เขามาพักในศาลานี่โลดเด้อ มากลางค่ำกลางคืนเดึกๆดื่นๆก็ พี่ละเขามาพักมานอนในศาลาพี่ละ
สาธุสาธุดอกไม้งาม
เอาโยม
แม่แดงบ่อยู่ สาธุ สุขกายสุขใจเด้อ สาธุ โอ้ยจะมันดีหลายถวายผ้าไตร
ไปลงท่านไว้จับมันเก็บหรือเปล่าไอ้คำไม่
สาธ
อยู่หลังโบสถ์ไหม
ุ
บ่ได้เข้าให้แม่ออกไปกินเขาเลยที่ในบ่ฮู้ ท่านบอกไปบัดนี้ยานมันบ่มี
สาธุ สาธุ
เอาเบิ่งเอาเด้อแม่ออกเด้อ
สาธุ
ลุยไปทางโรงครัวพุ่นละ คือสิมีอยู่ดอกที่
สาธุสาธุ สุขกายสุขใจ เอาละ เอาว่ามันคนหน่อยๆบ่หน่อยตัวนี้ สาธุสาธุ สุขกายสุขใจ
เอาไฟศาสนาพิธีนิมนต์มาทางปีก่อนครับนิมนต์
เอาเข้ามาเอาละ เอาละสาธุสาธุคนเก่ง
ทางเก้าอี้ ด้านทิศใต้โบสถ์ครับนิมนต์ครับผม
เอามาใกล้ๆนั่นละ ลูกหลวงตานี่ โม สาธุ สุขกายสุขใจเด้อ อยู่เย็นๆเด้อ สาธุสาธุ อ้าวสาธุ สาธุ สุขกายสุขใจแม่รุ่น อ้าว สาธุ มาใกล้ๆแม่อุ้ยจันไทย เอ้ยแม่อุ้ยเลยนะนี่ สาธุสาธุสุขกายสุขใจเลย สาธุ มีแต่คนบุญ สาธุ
เข้ามาใกล้ๆ
เอา
ตายังไม่ได้ก้ม
มืออื่นมันจะไง
ตานี่หลานสาวจ้ะ
สาธุ
อันนั้นแม่เพื่อนข้างหลังจ้ะ
โอ้ <laughs> คนบุญบ่ยากดอก เอาละ สาธุ คนหนูสาธุ โอ้ดีหลายนะอ้อ <laughs> อ้าวคุณยายเข็ม <laughs> ยายหมานนี่ หน่อยายจันทา โอ้สาธุ สุขกายสุขใจยายตุ๋ย <laughs> อ้าวสาธุ สาธุ <laughs>
เอาขอโอกาสพระคุณหลวงตา คณะสงฆ์ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะครับขออภัย ทางคณะโรงทาน
สาธุ
ก๋วยจั๊บด้วยนะครับ
สาธุ
เอาเจริญพรญาติโยมให้ได้รับทราบเด้อผู้ที่เดินทางมาร่วมบุญ
สาธุ
นะภายในวัดบ้านเก่าบ่อที่มาเก่าก็ดีมาใหม่ก็ดี
เข้ามา
ขอเจริญพรได้ฉลองศรัทธาโรงทานก๋วยจั๊บเด้อโรงทานก๋วยจั๊บแซ่บนัว นะได้เปิดให้บริการด้าน หลังอุโบสถด้านเหนือโรงครัว คุณแม่สมบูรณ์ผลเจริญพร้อมลูกหลานญาติญาติ จากบ้านคืนน้อย ได้มีกุศลศรัทธา ทัทธมาโนปิโยโหติ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักเพราะจิตของผู้ให้นั้นยิ่งใหญ่เสมอ นะเพราะฉะนั้น ขอเจริญพรญาติโยมได้ฉลองศรัทธา เจ้าภาพโรงทานก๋วยจั๊บนะได้เปิดให้บริการด้านหลังอุโบสถ ด้านทิศเหนือโรงครัว นะทุกท่านทุกคนเด้อพระคุณหลวงตาว่าผู้ใดบ่กินข้าวเด้อผู้ใดบ่กินข้าว นะบ่ทันได้รวยคักเด้อเพราะฉะนั้นผู้ใดอยากรวยก็ ไปเจริญ ศรัทธาฉลองศรัทธา โรงทานก๋วยจั๊บเสียก่อนเด้อ
เว้ย อ้าวสาธุสาธุ
มาอยู่ครับ กลางเว็นมาอยู่แต่ว่ามื้ออื่นบ่ได้อยู่ครับหลวงตา
พอดีอยู่อื่น
ฮะ
พา
ล่าแล้วนะเลยล่า
ลา
ลาเห็นหยัง
แล้ว
พาลูกสาวไปขอนแก่น
น่า
บ่
แม่นเลยครับหลวงตา
ตามเหตุ
เลยมื้อนี้มากับแม่บ้าน
สาธุ
เดินเนี่ยเดินเนี่ย
ทั้งยายทั้งแม่
สาธุสาธุ
เอาหลวงตา
เจริญในธรรมเด้อเด้อ เอาละ สาธุ เอาวัดแล้วบอกพวกเอา
นี่ครับ
ครับ อันนี้โยมน้าครับมาจากทางปราจีนครับ
โอ้สาธุสาธุอะไร
เขากลับ
ว่าอีสานเท่านี้ตัว
ฟ้อง
ฮะ
ให้ผมเลยครับหลวงพ่อ พอดีว่าจะกลับ
เอาแว่นตาออกเบิ้ง
ครับ ผมจะเดินทางกลับวันนี้เลยพรุ่งนี้ต้อง ทำงานราชการครับ
โอ้สาธุสาธุ
พอดีว่าวันลามเหลือน้อยก็เลยมาร่วมอนุโมทนาบุญกฐินในวันนี้ นะครับพอ
สาธุสาธุ
มากันกับโยมแม่ของหม่อมโชคเลยครับครับผมครับ
สาธุสาธุสาธุ โมทนาได้มีโอกาสค่อยมา
ครับครับครับ
พักมีนานๆก็ได้เลย
ครับผมครับ
เอา
เจ้าหน้าที่
อปพลอตลาดเป็นไง
10ครับ
10
เดี๋ยวมื้อเช้ามาใหม่อีก
<laughs> บางแย่งได้อละเด้อ อ้าวคุณหนู สาธุของคอเลยเลย เอาละของคอเลยเลย <laughs> โอ้คนบุญ ของคอเลยไหล ห้อยคอเลยเอามาเอาละมา คนเก่งคนเก่งสาธุ จับเอาเลยล่ะ เอา ไม่หยังล่ะเอาละสาธุ เบิดเลยบ่ยังอยู่ โอ้ ไม่เสยบ่
พี่น้อง
โน่
หลวงตาพี่น้องทั้งอันร้อยเอ็ดครับ
ไม่หยัง
ทำบุญเอ็ดครับ
คือบ่เขียนนั่นน่ะ
เขียนนะครับผมเขียนไว้อยู่ครับ
เขียนอยู่บ่
ครับ
เอาล่ะ
หลวงตาครับขอโอกาสครับ พอดีแม่ชีเขาฝากมาขอให้ไปแจกให้แม่ชีเขาไม่ได้มาครับผม
จะคน
ประมาณ40คนครับผม
ฮะ
40ครับผม
20
40ครับ40
40
ครับผม
เขารับไปเบิดแล้วเท่านี้
ไอ้ที่คนไหนโรงครัวยังบ่ทันมาอยู่ครับ
โอ้ยมีลงขั้วหน่อยเดียวนึง
ครับผม หลายอยู่เลย
นี่ไปนับซะก่อน
ครับ
จะมาบอกเด้อพอหลวงตาแจกบักหลายนึง
ครับครับได้ครับ
ไม่ใช่เด้อ
ขอจะไปให้
ไม่หยัง ใช่ก่อน
ไปฝากตั้งร้อยเอ็ดนะครับ
เนี่ย
ไปฝากเงินไว้เยอะเลย เอาไปเบิดแล้ว
เอาสันละ <laughs> ไม่หยังนะ เอา ของหัวให้พระเนาะ <laughs> เก่งๆเด้อล่ะเด้อ
เป็นได้เบิดเลยครับ ถ่ายรูปมันจะถ่ายรูป ร่ม